สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Car Land วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับระบบยิงขีปนาวุธของรถถังที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์การทหารโลก นั่นคือรถถัง M48 Patton รถถังรุ่นนี้เป็นหนึ่งในรถถังหลักที่ถูกใช้งานอย่างกว้างขวางในหลายประเทศทั่วโลก และมีบทบาทสำคัญในสงครามหลากหลายสมรภูมิ เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับรายละเอียดของรถถังรุ่นนี้อย่างลึกซึ้งทั้งด้านโครงสร้าง ระบบอาวุธและภารกิจในการรบ M48 Patton เป็นรถถังหลักรุ่นที่ 3 ในตระกูลแพตตอนของสหรัฐอเมริกาเริ่มพัฒนาขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ 1950 เพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าอย่าง M47 Patton และเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากรถถังของสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็น รถถัง M48 ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นการรบในสนามรบภาคพื้นดิน และสามารถปรับปรุงต่อยอดเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ในอนาคต ด้านโครงสร้าง M48 Patton มีน้ำหนักประมาณ 45 ตันใช้เกราะเหล็กหล่อที่มีความหนาเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธ ตัวรถถังมีความยาวประมาณ 9.3 เมตร ความกว้าง 3.6 เมตร และความสูงประมาณ 3.1 เมตร โดยติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 90 มิลลิเมตร เป็นอาวุธหลักพร้อมด้วยปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร และ 7.62 มิลลิเมตร เป็นอาวุธเสริมเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากทหารราบและยานพาหนะเบา เครื่องยนต์ของ M48 Patton เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ V12 ระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุดประมาณ 810 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลประมาณ 460 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง ระบบช่วงล่างเป็นแบบแหนบกันกระแทกที่ช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนที่บนพื้นผิวครุขระได้อย่างมั่นคง ระบบยิงขีปนาวุธของ M48 Patton ในรุ่นปรับปรุงบางรุ่นมีการติดตั้งเครื่องยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังเพื่อเสริมศักยภาพในการต่อสู้กับรถถังข้าศึก โดยสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีด้วยสายตา เพื่อเพิ่มระยะยิงและความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ห่างไกล นอกจากนี้ยังมีระบบเล็งยิงด้วยกล้องส่องทางไกลและอุปกรณ์ตรวจจับกลางคืน เพื่อเพิ่มความสามารถในการรบในเวลากลางคืนและสภาพแวดล้อมที่มีทัศนวิสัยต่ำ ภารกิจหลักของ M48 Patton คือการสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินในการโจมตีและป้องกันพื้นที่ โดยเน้นการทำลายเป้าหมายรถถังและป้อมปราการของข้าศึก รวมถึงการเป็นแนวหน้าในการรบเคลื่อนที่เพื่อยึดหรือป้องกันพื้นที่ยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ M48 Patton ยังสามารถทำหน้าที่สนับสนุนกองทัพราบในการปฏิบัติการร่วม เช่นการยิงสนับสนุนระยะไกลและการคุ้มกันขบวนยานพาหนะ M48 Patton เข้าประจำการครั้งแรกในกองทัพสหรัฐอเมริกาในช่วงปี 1953 และถูกนำไปใช้ในสงครามเวียดนามอย่างแพร่หลาย โดยในสงครามนี้ M48 Patton ทำหน้าที่เป็นกำลังหลักในการสนับสนุนการโจมตีของกองทัพบกสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร หลังจากนั้นรถถังรุ่นนี้ยังถูกส่งมอบให้กับประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา อีกหลายประเทศเช่นเยอรมนีใต้เกาหลีใต้ไต้หวันอิหร่านและอิสราเอลเป็นต้น นอกจากนี้ M48 Patton ยังถูกปรับปรุงพัฒนาในหลายรุ่นย่อย เช่น M48A1 M48A2 M48A3 และ M48A5 โดยแต่ละรุ่นมีการปรับปรุงเครื่องยนต์ ระบบอาวุธและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่นรุ่น M48A5 ได้รับการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและเปลี่ยนเครื่องยนต์จากเบนซินเป็นดีเซลเพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงและเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน ในเวลาต่อมาเมื่อกองทัพสหรัฐอเมริกาได้นำรถถัง M60 Patton และ M1 Abrams เข้ามาทดแทน M48 Patton ก็ได้ปลดประจำการจากกองทัพสหรัฐอเมริกา แต่ยังคงใช้งานอยู่ในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตะวันออกกลางและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งบางประเทศยังมีการปรับปรุงอัปเกรดให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง แม้ว่า M48 Patton จะเป็นรถถังที่พัฒนามานานหลายสิบปีแล้ว แต่ด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งระบบอาวุธที่หลากหลายและความสามารถในการปรับปรุงให้ทันสมัยทำให้มันยังคงมีบทบาทในกองทัพของบางประเทศจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะในการป้องกันประเทศและการฝึกซ้อมทางทหาร สรุปแล้ว M48 Patton เป็นรถถังหลักที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์การทหาร ด้วยความสามารถในการรบที่หลากหลาย รองรับภารกิจทั้งการโจมตีและป้องกันพื้นที่ มีความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพในการรบที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วในหลายสมรภูมิ ถือเป็นหนึ่งในรถถังที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถถังยุคใหม่ของโลก และนี่คือเรื่องราวของรถถัง M48 Patton หากท่านชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Auto Car Land สำหรับวันนี้สวัสดีครับ